เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวย สำหรับนางเอกสาวชิปปี้ ศิรินทร์ ปรีดียานนท์ ล่าสุด ชิปปี้ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยสาวชิปปี้ได้สวมชุดเดรสสีขาวแอบเซ็กซี่เบาๆ งานนี้ทำเอาพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆ รวมถึงพระเอกหนุ่มเพื่อนคณิน ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยครับพี่ดีครับผม ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ว่าคิดถึงคู่เพื่อนชิปที่สุด คิดถึงทั้งคู่